สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ อัตราโทษตามกฎหมายจราจรฉบับใหม่ บังคับใช้ ห้า กันยา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใหม่ล่าสุด อัตราโทษแรกจะเป็นอะไรไปดูกันครับ ความผิดจราจร ขับรถย้อนศร ปรับไม่เกิน สองพัน บาท ไม่สวมหมวกนิรภัย ปรับไม่เกิน สองพัน บาท ไม่รัดเข็มขัดนิรภัย ปรับไม่เกิน สองพัน บาท จอดรถในที่ห้ามจอด ปรับไม่เกิน สองพัน บาท ฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดง ปรับไม่เกิน สี่พัน บาท ขับรถเร็วเกินกำหนด ปรับไม่เกิน สี่พัน บาท ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย ปรับไม่เกิน สี่พัน บาท ขับขี่โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตหรือร่างกายของผู้อื่น จำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ เริ่มตั้งแต่ ห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ